ก็แบบพูดแล้วก็พูดกันบ่อยอยู่แล้วเนอะ
ก็พูดกันเป็นประจำรักกันเนี่ยพูดกันบ่อยมากกอดกันรักกันพูด จะไปทำอะไรลงจากรถก็ต้องกอดกันก่อน หอมกันก่อนไปแล้วก็ <laughs> ไปถึงก็กลับมาก็กอดกันอีก
รักกัน
ค่ะก็จะเป็น
น้องเพลงคุณแม่ดูแลน้องเพลงมาตลอดชีวิตในในขณะเดียวกันคุณแม่ทำงานหนักมาก ๆ แล้วก็ต้องดูแลหนูด้วย คอยรับคอยส่งทำอาหารให้ทาน มีอะไรอยากจะขอบคุณคุณแม่ไหมคะ
ก็ขอบคุณมามีมากที่แบบมามีเป็นคนทำอาหารไม่เป็นใช่ไหม แต่ก็ยังทำให้ก็คือ yeah ก็ก็ทานอร่อย แล้วก็ thank you very much ที่แบบพยายามขอบคุณมาก ๆ I really love you.
คุณผู้ชมครับและช่วงหน้าครับมีหนุ่มๆสามคนครับที่เขาบอกว่าเขาปลื้มเหลือเกินนะครับในตัวของคุณตุ๊กคุณแหวนและคุณตู่นะครับเขาอยากจะร้องเพลงร่วมกับทั้งสามท่านมากๆJanPanDao จัดให้แต่ต้องเป็นช่วงหน้านะครับ
อยากจะมีคำพูดสักคำ
ที่แทนความจริงจากใจที่มี
อยากจะสื่อความหมายดี
ๆที่พอจะทำให้เธอได้เข้าใจคำบางคำที่ดีสักคำหนึ่ง
ๆคำบางคำที่จะซึ้งกินใจ ที่จะพอจะใช้แทนใจจากฉัน แต่จะมีคำพูดคำใด
ที่แทนความจริงจากใจให้กัน
ต่อให้คำเป็นร้อยเป็นพัน
ก็คงบรรยายไม่พอได้เหมือนใจ ความเป็นจริงที่เห็นที่เป็นอยู่
คงจะดีกว่าคำพูดใดๆ
และไม่มีสิ่งไหนมากมายกว่านั้น
แทนสัญญาแทนสายใย
ในหัวใจที่นิรันดร์
ก็คือความจริงใจที่คงมั่น ที่ตัวฉันนั้นมีให้เธอ มีหัวใจและสายตาและสัญญาว่ารักเธอ และจะมีเพียงพอมาให้เธอผู้เดียว
เชิญด้านหลังเลยครับเชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ต้องต้องขอต้อนรับหนุ่มๆทั้งสามท่านเข้าสู่รายการ JanPanDao รบกวนข้างล่างด้วยครับ
ทั้งสามหนุ่มค่ะได้มีโอกาสมาร้องเพลงร่วมกับศิลปิน รุ่นพี่ศิลปินคุณภาพรุ่นพี่รู้สึกยังไงกันบ้างคะ
รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าพี่ๆก็เราก็เคยฟังมาแต่เด็ก แล้วก็รู้สึกว่าลูกสาวพี่ๆสวยมากครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาเลยนะครับ
ก็เคยร้องกันมาแล้วอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ก็ได้มาร้องต่อหน้าสาว
ๆ
ลูกๆของพี่ๆเขาก็บางทีก็ตื่นเต้นหน่อย ผมว่าทุกคน
ครับ
สวยเหมือนแม่หมดเลย
สังเกตว่าเวลาพูดทีไรจะลิงก์เข้าหาลูกสาวตลอด
เดี๋ยวต้องถามคุณเป๊กเลยครับว่าคุณเป๊กรู้สึกยังไง
ลองฟังกันดู
ผมก็จริงๆแล้วชื่นชมพี่ๆอยู่แล้วนะครับ คือติดตามฟังมาตั้งแต่แบบว่าเด็กๆ ก็ได้มาร้องเพลงด้วยกันวันนี้ก็ดีใจมากครับ
กับบทบาทของของเราซึ่งตอนนี้เราเป็นนักร้องมืออาชีพแล้ว เราชื่นชมศิลปินรุ่นพี่อย่างไรครับ
ผมมองว่าอย่างแรกคือการวางตัวเลยครับ
อืม
คือพี่ๆทั้งสามคนเป็น เป็นเหมือนไอดอลของการวางตัวของศิลปินรุ่นหลังอย่างดีมากเป็นพี่ๆที่น่ารักมากนะครับ ในเวลาเจอกับเขาจะรู้สึกว่าน่าเอาเยี่ยงอย่าง
อย่างนี้เราจะมีโอกาสได้เห็นสามสาวสวยและสามหนุ่มหล่อขึ้นเวทีเดียวกันบ้างไหมคะร้องเพลงร่วมกันอีก มีโอกาสไหมคะ
แน่นอน
แน่นอน
ยังไงฮะ
แล้วมีมีมีอีกหลาย ๆ ศิลปินค่ะมีแน่นอนในกรีนคอนเสิร์ตหมายเลขสิบสองค่ะ
มาแค่ส่วน
ใช่ค่ะ
น้อยเองจริงๆแล้วมีถึงสามสิบสองชีวิตค่ะ
สามสิบสองชีวิตกับคอนเสิร์ตกรีนคอนเสิร์ต
กรีนคอนเสิร์ตหมายเลขสิบสองค่ะ ชื่อคอนเสิร์ตว่า
Green Wave The Greatest Song ครับ
ค่ะ ที่ไหนคะคอนเสิร์ตนี้
รอยัลพารากอน
ที่สยาม
ที่สยามพารากอนนั่นแหละ
เมื่อไหร่คะเร็วๆนี้ไหมคะ
ค่ะวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้ก็
ได้เลย
ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะ
ค่ะและรายได้ส่วนหนึ่งก็มอบให้กับมูลนิธิสิทธิเด็กบ้านแกด้า
ใช่แล้วใครเป็นแฟนก็ไปจับจองที่นั่งกันให้เรียบร้อยนะคะ
สุดท้ายนี้มันต้องรบกวนนะครับพี่ๆทั้งสามท่านเลยเกี่ยวกับเคล็ดลับเราจะเลี้ยงลูกอย่างไรครับให้เขาเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กดีในอนาคตและเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าครับ
ก็ต้องเปิดใจให้กว้างนะคะ แล้วพยายามเข้าใจลูกมากๆ แล้วก็ทำให้ลูกรู้ว่าความเข้าใจเนี่ยทำให้เวลาเขามีอะไรเขากล้าบอกเรากล้าที่จะพูดกันสื่อสารกัน
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะพี่ตุ๊กเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราเป็นคุณแม่แล้วเรารับฟังลูกได้ทุกเรื่องนะคะเปิดใจเนี่ยทำให้ลูกรู้สึกว่าเหมือนเราเป็นเพื่อนเขาและที่สำคัญที่สุดก็คือการให้เวลากับลูกไม่ว่าเราจะมีงานมากแค่ไหนเนี่ย ครอบครัวกับงานมันต้องเดินไปพร้อมๆกันดังนั้นเราต้องให้เวลากับลูกแล้วใกล้ชิดไม่ห่างเขาต้องไม่ห่างค่ะนะคะ
คุณแหวนค่ะ
ค่ะก็ที่พูดมาทั้งหมดนี่ก็คือสิ่งที่พวกเราทำกันอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราให้ให้เขาทำในสิ่งที่เขารัก
อืม
อืม
ค่ะ
สนับสนุนลูกใช่ไหมพี่แหวน
สนับสนุนลูกแล้วก็ทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้เขาในสิ่งที่เขาจะฝันไว้อยากจะเป็นอะไร เราพยายามสานฝันให้เขาค่ะ
อือฮึ
ขอบคุณมาก ๆ เลยแขกทุกท่านนะคะ เริ่มจากสามหนุ่มก่อนเลยค่ะ คุณเป๊ก คุณป๊อป และคุณปิงปองค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับและวันนี้ขาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ เราต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ ที่มาร่วมแบ่งปันเรื่องราวของความรักความผูกพันระหว่างแม่กับลูกประทับใจมากๆเลยทีเดียวขอบคุณมากครับ คุณตุ๊กและน้องจิงนะครับ คุณตู่และน้องเพลง และคุณแหวนและน้องปันปันครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ และต้องขอขอบคุณโมเดิร์นไดมอนด์ด้วยนะคะสำหรับเครื่องประดับของแขกรับเชิญในวันนี้ทุกท่านค่ะ และท้ายสุดนี้ค่ะคำถามประจำวันนี้นะคะ มีอยู่ว่าน้องปันปันคนไหนเอ่ยยกมือขึ้น
ยกมือ
น้องปันปันเป็นนักกีฬาประเภทใดค่ะถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้วนะคะ
ครับ
ก็โทรเข้ามาได้เลยค่ะหนึ่งสายแรกนะคะ ที่โทรเข้ามาแล้วตอบถูกภายใน สิบ นาทีนี้นะคะ จะได้รับของรางวัลไปเลยค่ะ เป็นจี้หมีแพนด้านะคะ คอลเลกชัน Mom and Me มูลค่า สามหมื่นแปดพัน บาทจากโมเดิร์นไดมอนด์ค่ะ
และถ้าคุณผู้ชมอยากชมรายการของเราแบบย้อนหลังนะครับ คลิกไปที่ JanPanDao ดอท เมนี่ทีวี ดอท คอม คลิกเข้าไปเยอะๆครับ
ค่ะ วันนี้JanPanDaoหมดเวลาลงแล้วค่ะ เจอกันใหม่วันจันทร์หน้า สวัสดีค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ